สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเบจคนเดินป่านะครับ วันนี้ผมก็เข้ามาในป่าอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาพี่ๆเนี่ยไปนอนพิสูจน์ดูนะครับ ที่เพื่อนแดงเนี่ยเจอผีกองกอยนะครับ นะ ก็เพื่อนแดงเนี่ยก็ไม่ได้มากับผมนะ วันนี้ผมมาคนเดียวนะครับ เพื่อนแดงเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยลองใจไปดูนะครับ ว่าผมเนี่ยจะกล้านอนหรือเปล่านะครับ ก็เพื่อนแดงเนี่ยก็บอกเส้นทางไว้แล้วนะครับ ว่าให้ผมเนี่ยเดินตรงไปเลยนะครับ เดินตรงไปแล้วทีเนี้ยจะมีหินก้อนหนึ่งครับ ก้อนใหญ่ๆ แล้วก็จะมีต้นไทรเนี่ยตั้งไว้อยู่นะครับ แบบมันขึ้นไว้อยู่ตรงนั้นเลยอะนะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้เข้ามาในป่าแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่เจอเลยนะครับ ไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยผมจะเจอหรือเปล่า ก็โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางไปต่อเลยนะครับ ก่อนแรกเนี่ยผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ โอเคพี่ เดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางไปต่อเลยครับ ไป พี่ครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนผมจะหลงทางเลยอะ โอ้ อย่างลมแรงมากเลยนะพี่ๆ โอ้ อุ๊ย ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 4 โมงแล้วนะครับ ผมเนี่ยเดินมาตั้งแต่บ่ายโมงแล้วนะครับพี่ๆ แต่ก็ยังไม่ถึงเลยอะ โอ้ ฮึบ นี่นะบรรยากาศในป่านะพี่ ไม่รู้ว่าผมเนี่ยจะเจอที่เพื่อนแดงเนี่ยบอกไว้หรือเปล่านะครับ โอเคพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางไปต่อเลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยเหมือนผมจะเจอแล้วนะ นี่นะครับ นี่เลย น่าจะใช่นะที่เพื่อนแดงเนี่ยเจอผีกองกอยนะครับ เพราะว่าเพื่อนแดงบอกว่ามันจะมีต้นไทรอยู่ต้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มันอยู่ในบนหินก้อนใหญ่นะ ผมคิดว่าผมจะมาไม่ถูกแล้วนะ โอ้ นี่นะครับพี่ๆ บรรยากาศ เหมือนฝนจะตกเลยนะ ท้องฟ้าเนี่ยครึ้มๆ นะครับ นี่นะ นี่เลยนะพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะผูกเปลนอนบนต้นไม้ต้นนี้นะครับ บนหินก้อนนี้นะครับ นี่ก้อนหินก้อนใหญ่มากเลยนะ วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไม่หุงข้าวนะครับ เดี๋ยวผมจะทำเมนูอะไรก็ไปดูกันเลยนะครับ ก่อนแรกเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาผูกเปลกันก่อนนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะผูกต้นนี้แล้วก็ต้นนี้นะครับ โอเคครับพี่ๆ เดี๋ยวเรามาผูกเปลกันเลยนะครับ พี่ๆ ครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ผูกเปลเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาก่อไฟกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะไล่ยุงไล่สัตว์ป่าได้นะครับ เพราะว่ายุงเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมก่อไฟเสร็จ เดี๋ยวผมจะมาทำอาหารกินกันเลยนะครับ พี่ๆ ครับ ตอนนี้เนี่ย กับข้าวของผมก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ผมจะทำกินลาพาโซนะครับ นะ ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าลาพาโซนะครับ แต่ภาษาไทยเนี่ย ก็เรียกเป็นถั่วนั่นแหละครับ นี่เลยนะครับ มื้อนี้ผมกินแค่นี้พอนะครับ โอเคพี่ เดี๋ยวเรามากินกันเลยนะครับ ก่อนแรกเนี่ย ก่อนจะกินนะครับ เราเนี่ยต้องตักให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ นี่ แป๊บนึงนะครับ อุ๊บ ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเรามากินกันเลยครับ นี่เลยนะพี่ๆ ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยผมจะเจอผีกองกอยเปล่านะครับ อย่างที่เพื่อนแดงเนี่ยเจอนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะครับ ผมบอกทุกคนเลยนะครับว่ายุงเยอะมากเลยนะครับ พี่ๆครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเวลา 1 ทุ่มแล้วนะครับ มืดไวมากเลยนะพี่ๆ แต่ตอนที่ผมกินข้าวเสร็จนะครับ ผมก็ได้นั่งพัก แล้วทีเนี้ยผมได้ยินเสียงแบบเสียงเดินนะ มันดังมาจากป่าด้านนู้นอ่ะ อาจจะเป็นสัตว์ป่าก็เป็นได้นะพี่ พี่ๆได้ยินไหม มันมีเสียงเดินนะครับ ดังมาจากป่านะพี่ นะ ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยผมจะเจอผีกองกอยเปล่านะครับ ที่เพื่อนแดงมาแล้วเพื่อนแดงเจอนะครับ ก็มาลุ้นพร้อมๆกันเลยนะพี่ๆ เนี่ยผมได้ยินเสียงเดิน แล้วก็บรรยากาศนี่คือแบบเงียบแล้วก็มีลมด้วยนะพี่ เฮ้ย แป๊บนึงนะพี่ ผมได้ยินเสียงเดิน นะพี่ เมื่อตะกี้ผมได้ยินเสียงเดินอะ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยผมจะไม่ออกจากแคมป์เด็ดขาดนะครับ ไฟของผมเนี่ยก็ใกล้ดับแล้วนะพี่ๆ เดี๋ยวผมต้องหาฟืนมาเพิ่มอีกนะครับ แล้วก็โอ้โหบรรยากาศคือแบบเงียบวังเวงมากๆเลยอะ ผมเนี่ยได้ยินเสียงเดินนานแล้วนะครับ หลายรอบแล้วอะ จริงๆอะผมก็ไม่แปลกใจนะครับ เพราะว่าในป่าเนี่ยอาจจะมีสัตว์ลงมากินน้ำก็ได้นะครับ แต่ว่ามันหลายรอบแล้วอะ เสียงอะไรวะ เดี๋ยวผมจะปิดไฟพี่ๆ ฟังดูนะพี่ๆ พี่ๆ ได้ยินเสียงอะไรไหม หรือว่าเป็นเสียงกองกอยกันแน่ ตรงนี้เนี่ยก็สูงอยู่นะครับพี่ๆ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะเข้านอนแล้วนะครับ มีตัวอะไรดามมาจากป่าไม่รู้อะ ดามจากด้านในนะพี่ๆ ผมรู้สึกเริ่มระแวงหมดแล้วนะ แล้วเสียงอะไรเดินฝั่งนู้นอะ โอ้โห ผมก็เป็นหวัดด้วยนะครับ อะไรวะ พี่ๆ ฟัง เสียงมันมารอบๆ แคมป์ผมเลยอะ โอเค เดี๋ยวผมจะปิดไฟนั่งฟังดูกันนะครับ มันมีเสียงตลอดเลยอะพี่ พี่ๆ ได้ยินไหม มันมีเสียงเหมือนกระโดดอะ พี่ๆ ฟังนี่เสียงอะไรอะ ใช่เสียงกองกอยไหมครับ เฮ้ย พี่ๆ ครับ ตอนนี้เนี่ย เสียงเนี่ยก็เงียบลงไปแล้วนะครับ ผมก็ได้นั่งฟังเสียงได้สักพักหนึ่งนะ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้นะครับพี่ ตอนนี้เนี่ยก็ 2 ทุ่มครึ่งแล้วนะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอตัวเข้านอนก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะผมรู้สึกง่วงมากเลยนะพี่ โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมขอตัวเข้านอนก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นเดี๋ยวผมจะลุกขึ้นมาถ่ายพี่ๆ ดูนะครับ พี่ๆ ได้ยินเสียงอะไรไหมอะ เนี่ย เสียงเหมือนมีตัวอะไรกระโดดเข้ามาหาผมก็ไม่รู้นะครับ พี่ๆ ได้ยินเสียงไหม เหมือนมันจะกระโดดเข้ามาหาผมนะครับ นะ มันดังมาจากไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวะ คนเปล่าวะ เฮ้ย ผมจะถ่ายพี่ชัดๆ นะ โอ้โห ต้นไม้บังอีก กระโดดไปนู่นแล้วพี่ มันกระโดดเข้าไปตรงนู้นแล้วนะ เป็นหนึ่ง พี่ๆ เจอไหม ใช่กองกอยไหมครับพี่ กระโดดไปนู่นแล้วนะ เฮ้ย ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ผมจะไม่ออกจากที่แคมป์ของผมเด็ดขาดนะ พี่ ตอนนี้ผมปวดหัวมาก โอ๊ย ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยผมจะนอนหลับเปล่านะครับ เดี๋ยวผมดูนาฬิกาก่อน โห 5 ทุ่มแล้วนะครับ บอกพี่เลยนะครับ ไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย ผมจะไม่ออกจากแคมป์ของผมเด็ดขาดเลยนะ อีกอย่างไฟของผมเนี่ยก็ดับแล้วนะ เดี๋ยวผมจะนั่งรอสถานการณ์ให้เงียบลงกว่านี้นะครับ ถึงผมจะนอนนะครับ โอ้ กำลังนอนได้ดีเลยนะพี่ ผมเนี่ยได้ยินเสียงหลายรอบแล้วนะ เลยผมเนี่ยลุกขึ้นมาถ่ายพี่ๆ ดูนะ ไม่คิดว่าจะเจอกองกอยตัวเป็นๆ นะครับพี่ๆ โอเคครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งเฝ้าดูสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้านอนต่อเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับพี่ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะเข้านอนนะครับ